เคสนี้กล้วยเป็นเหตุหญิงวัย 60 ปี จู่ๆหมดสติถูกหามส่งโรงพยาบาล หมอเฉลยสาเหตุเพราะกล้วยเป็นเหตุนะคะ กินทุกวัน เป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศรายงานว่า แพทย์โรคไตในไต้หวันเล่าถึงผู้ป่วยหญิงวัย 60 ปีถ่ายอุจจาระลำบาก เธอจึงกินกล้วยทุกวัน แต่ว่าจู่ๆเธอก็หมดสติและถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล พบว่าหัวใจเต้นเพียง 42 ครั้งต่อนาที พร้อมเตือนว่าถึงแม้ว่ากล้วยจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีคนประเภทหนึ่งนะคะ คนประเภทหนึ่งที่ไม่ควรกินกล้วยทุกวัน เพราะอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพถึงขั้นเสียชีวิตได้ หลินซวนเหลิน นักไตวิทยาในไต้หวัน ได้โพสต์เล่าถึงเคสดังกล่าวนะคะ โดยผู้ป่วยหญิงอายุ 60 ปี มีโรคความดันโลหิตสูงและโรคไต อันนี้เขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ คือความดันโลหิตสูงและโรคไต ทีนี้เนื่องจากเธอมีปัญหาในการถ่ายอุจจาระ เธอจึงกินกล้วยทุกวันเพื่อช่วยในการถ่ายอุจจาระนะคะ ผู้ป่วยหญิงรายนี้มีระดับโพแทสเซียมในเลือดสูง ทุกครั้งที่เธอมาพบ เขาจะเตือนว่าอย่ากินกล้วยมากนักนะคะ สัปดาห์ละลูกก็พอแล้ว แต่ผู้ป่วยไม่ฟังคำแนะนำจึงกินกล้วยต่อไปทุกวัน ส่งผลให้วันหนึ่งผู้ป่วยหญิงรายนี้มีอาการโคม่า และถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลฉุกเฉิน การเต้นของหัวใจเพียง 42 ครั้งต่อนาที และผลการตรวจเลือดพบว่าระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงถึง 7.2 สูงมากกว่าปกติ เขาชี้ให้เห็นว่านี่เป็นตัวเลขที่เกินจริงมาก โชคดีที่ผู้ป่วยหญิงรายนี้ฟื้นคืนสติหลังจากได้รับการปฐมพยาบาล นายแพทย์หลินอธิบายว่าเมื่อความเข้มข้นของโพแทสเซียมในเลือดมากกว่า 5.5 หรือที่เรียกว่าภาวะโพแทสเซียมสูง ภาวะโพแทสเซียมสูง หากถึงระดับนี้จะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และในกรณีที่รุนแรงก็จะทำให้เกิดภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ โดยปกติแล้วในสถานการณ์เช่นนี้ การกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าก็ไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ เขายังอ้างข้อมูลของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ว่าสำหรับคนทั่วไป การได้รับโพแทสเซียมจากอาหารที่ 2,000 ถึง 3,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการกินกล้วยวันละ 5 ผลจะเกินมาตรฐาน คือมากเกินผิดปกติมากเกินไปสำหรับผู้ป่วยโรคไตกล้วยวันละ 1 ผลอาจทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมสูง และต้องได้รับการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน จึงขอเตือนว่าอย่ากินกล้วยมากเกินไปนะคะ กล้วยอร่อยก็จริง แต่ชีวิตมีค่ากว่า อย่าเสียชีวิตเพราะความตะกละนะคะ เห็นแก่กินสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ หรือโรคไตความดันโลหิตสูงควรกินกล้วยสัปดาห์ละ 1 ลูกก็พอนะคะ ย้ำว่า 1 ลูกก็พอ แชร์ข้อมูลข่าวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องยายฉิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ